สวัสดีพี่น้องบัดนี้ได้ เวลาจะเอากบไปลง รอบที่หาแล้วพี่น้องเนาะบ่อที่หาเด้อพี่พี่น้องเด้อผมสิพาไปเบิ่ง ได้เวลาแล้วสี่โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยผมได้เอาลงแล้ว สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันสิอยู่ลักษณะจั่งใดเนาะ ผมก็ได้สร้างคนเทียมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะไป พากันไปเบิ่งได้เลยพี่น้องมื้ออื่นมันสิไข่หลายส่ำใดเดี๋ยวสิ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่ สำหรับบ่อนี้ก็ได้ให้อาหารเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไป ให้อาหารหมดซุบ่อแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อที่หนึ่งบ่อที่สองบ่อที่สาม ให้อาหารยามค่ำเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็เลยได้เอากบลงเราได้สร้างฝนเทียมให้จั่งซี้พี่น้องเนาะ โอ้สร้าง สปริงเกอร์ใส่ไว้ เนาะโอ้กบมัน จับคู่แล้วพี่น้องแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ก็ย้านถูกผมบ่ซอง เริ่มจับคู่แล้วพี่น้อง แป๊บเดียวผมได้เอาลงมากี้พี่น้อง ไปสร้างฝนเทียมให้ มีบรรยากาศเด้อพี่น้องเนาะ กบยี่สิบคู่เด้อเนี่ยพี่น้อง โอ้มันมุมสามคนสาม กบก็ได้เฮ็ดระบบน้ำล้นไว้พี่น้องเนาะเปิดอยู่นี่ฮอด สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วผมสิมาปิดน้ำ เริ่มจับคู่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ แป๊บเดียวพี่น้องผมเอาลงเมื่อกี้เอง ลงแล้วก็ไปเอา โทรศัพท์เอาถ่ายนี่พี่น้องเปิดใช้ระบบแล้วก็ ถือว่ามันก็ง่ายอยู่เด้อพี่น้อง สำหรับเพาะกบ ช่วงเดือนมีนาพี่น้อง ถ้าบ่มีฝนเราก็เฮ็ดแบบนี้ไว้พี่น้องเนาะมันก็ถือว่าเป็นผลตกของมัน กบยี่สิบคู่พี่น้องนี่รอบที่ห้าพี่น้อง ว่ามันสิไข่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ สวนตาหมึกนี่เดี๋ยวพี่น้องสิพา ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิไข่หลายหรือน้อยส่ำใด พิกัดสวนตาหมึกก็อยู่ที่บ้านโพนแดงเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองศรีเกษเฮาเองนะพิกัดสวนตาหมึกก็ได้ เพาะกบ ขาย ตัวละบาทสองบาทจะน้อยล่ะพี่น้องเนาะ เราบ่ได้ลงทุนหลายดอกลงทุนกบแค่ยี่สิบคู่เท่านั้นพี่น้อง ว่ามันสิได้หลายส่ำใด ก็ยังอีกระยะที่สิเพาะไปอีกหลายเดือนอยู่เด้อพี่น้อง เดือน เมษาขึ้นไปอีกก็เต็มเดือนอยู่ บ่อนี่คงจะบ่พอดอกพี่น้องเนาะเราสิขยับขยายไปทางพี่อีกจัก หลายบ่ออยู่เด้อ นี่สิต่อไปนี่พี่น้องเนาะ สิเฮ็ดต่อไปนี่ละ ได้ใช้งบประมาณไปอีกจักหน่อยละ เพราะว่าเสียดายเวลามัน เอากบแม่พันธุ์ไว้ซื่อมันก็บ่ได้ไข่บ่ได้ลูกดอกพี่น้อง เราเลี้ยงไว้ซื่อ สำหรับฝั่งข้างพี้ก็สิ